สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราอยู่กันที่เขาตะโกครับผม นี่ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ที่มาเขาตะโกครับผม เราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับผม ผมไปเรื่อยๆผมไม่เร่งไม่รีบอยู่แล้วครับผม ใครอยากแซงแซงไป ผมไม่รีบครับผม ผมลงเรื่อยๆครับผมครับผม ครั้งแรกเลยนะครับ ที่มาเขาตะโกครับผม ไม่เคยมาก่อนเลย ผมก็จะลงใจเย็นๆใครจะใจร้อนอะไรก็แล้วแต่เขาเหอะ ผมไปเรื่อยๆของผมนะครับ ถามว่าความลาดชันมันก็ ชันไหมมันก็ชันอยู่ครับสามกิโลครับผม เราไปเรื่อยๆของเราเนาะเราเน้นเอาความปลอดภัยครับผม ใครอยากแซงให้เขาแซงไปก่อนเลยครับผม ขาลงนะครับ มาจากบุรีรัมย์ครับผมเอายางไป จังหวัดอ่า ชลบุรี หรือ เคอรี่นั่นเอง ใครจะว่ารถใหม่ ลงช้าผม ไม่สนใจแล้วครับ ผมเอาปลอดภัยผมดีกว่า เพราะว่ารีบไปก็ไม่ดีครับผมว่าข้างหน้ามันก็ติดอยู่ดี เพราะว่ามันมีรถน้ำตาลคันหนึ่งอยู่ข้างหน้า เอาปลอดภัยไว้ก่อนครับผม เหลืออีกสองกิโลครับพี่น้อง ดูกันไปเรื่อยๆนะ ถามว่าชันไหมมันก็ชันเป็นพักๆอะครับ ผมก็เล่นเบรกห่างเล่นช็อปเล่นเบรกห่างเล่นช็อปมาเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคนเอ้ยไม่เคยมาเส้นนี้แล้วไม่เคยวิ่งด้วยนะ ผมก็เน้นเอาปลอดภัยทีแรกผมว่า ผมลงเกียร์หนึ่ง ผมว่า เครื่องมัน overload เกินไปครับผม ผมก็เลย มาเล่นสอง ค่อยๆเล่นเบรกมือลงใครจะรีบไปไปก่อนเลย สาย สายด่วนไปเลยครับ ผมไม่รีบครับผม เหลือระยะทางสองกิโล เพราะกว่าจะมาเนี่ยผมก็งมทางมาเหมือนกันนะทุกคนทีแรกว่าผมผมว่าจะไปปักแล้ว เอ๊ผมผมว่าปักมันลงยาวโหดเกินอ่ะผมก็เลยมาเนี่ย เขาบอกแค่สามกิโลเองปัก ปักยาวยาวแล้วมันทำถนนด้วยไง แล้วมันชันกว่านะผมดูแล้วปักน่าจะชันกว่านะ ช่องตะโกก็ถามว่า ปรับเซียนเหมือนกันนะถ้าเป็นหน้าฝนนะ แต่หน้านี้เราก็ใจเย็นๆไปเรื่อยๆครับผมเล่นเบรกมือเล่นช็อปเล่นเบรกมือเล่นช็อป แต่น้องผมบอกว่าถ้าถึงศาล ศาลแล้วปล่อยไหลได้ครับผม น่าจะประมาณสัก โลกว่าๆนี่นะมั้ง น่าจะช่วงนี้น่า น่าจะโลสุดท้ายน่าก็จะชันเอาเรื่องเหมือนกันนะพี่น้องนะ สามหกยังขึ้นหนึ่งพิเศษแล้วมั้งนะ อย่าดับสิพ่อ ขออนุญาตลงหนึ่งแล้วกันครับผมไม่ไหวครับผม ใครจะว่าผมเซียนไม่เซียนผมไม่สนแล้วครับ ผมเน้นความปลอดภัยไว้ก่อน ก็มาเกือบเต็มเหมือนกันครับผมโอเคเดี๋ยวไปรอนั่นที่จะพักรถเลย นี่ครับทุกคนครั้งแรกในชีวิตเลยที่เรามาเขาตะโกเนาะลงเขาตะโกมาครับผม นี่ครับเราก็มาวงเวียนแรกครับผมเรามาถึง ลงมาถึงวงเวียนแล้วผมก็เลยลงมาเช็คของครับผม นี่นะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่มาลงเขาตะโกลงจอดจะปลอดภัยครับผม สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตอนคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม